คิดเหรอว่าจะใช้หินแปลกๆจะจัดการข้าได้
ทำไมสโตนถึงทำอะไรกับเจ้าไม่ได้
สโตน อ๋อหมายถึงของมือของเจ้าสินะ พลังแค่นั้นจะต่อกรกับข้าได้หรือไงกัน
เจ้าเป็นใครกันแน่
ทำไมข้าต้องบอกนามของตัวเองให้เจ้าฟังด้วย
นี่เจ้าจะทำอะไรกับข้า
ข้าก็จะจับเจ้าไปให้กับท่านโซ
โซ
ใช่ ข้าได้คำสั่งจากท่านโซ ว่าให้จับเจ้ามาแบบมีชีวิต ยังไงซะ เจ้าก็ไม่รู้จักท่านผู้นั้นอยู่ดี
ทำไมเจ้าโซนัก
บังอาจมาเรียกท่านโซ คำว่าเจ้าเนี่ยนะ
ในจักรวาลนี้ข้าไม่เห็นจะรู้จักนามของพวกเจ้าเลย
เดี๋ยวก็ได้รู้เอง
จักรวาล ทุกเอกภพ คนต่างโลก ผู้กลับชาติ มักจะทำให้โลกบางโลกถึงต้องอวสาน ตัวข้าที่มองเหตุการณ์ดูทั้งหมด ข้ารู้สึกทนกับพวกมันไม่ได้ เพราะแบบนี้ไง พวกข้าเลยจะต้องมาเอง มาเพื่อปรับสมดุลของโลกทั้งใบ